สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เป็นวันสงกรานต์ แต่เราไม่ได้เล่นน้ำนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง
เราเล่นเหือแทน
จารจ่อย แชแนล ครับผม ตอนนี้ เขาก็
หึ
จะอยู่บ้านพักเสียงวิหคครับ กับเบื้องเบื้องหลังก่อน ก่อนสิ ไล่ สี่สิบห้าครับผม เบื้องเบื้องหลังวันนี้เนี่ย ข้อปูโป้เพียงอีกแล้ว เนี่ย อืมว่าแต่ท้ายนี่ข้อปูโป้เพียงอีกแล้ว หัวหน้าเพิ่นกำลังคุม ทีมเฮ็ด เฮ็ดอันนี้ครับ จาก เถียงนาน้อย ทีมงานเองครับ
ต้องสลงสลับข้างเลย
ดูบรรยากาศ เพิ่นเฮ็ดมานี่ สองสามมื้อแล้วครับ กำลังเฮ็ด
ตัวสลับ
อันบ่ทันแล้ว <laughs> นี่ครับหัวหน้านกเพิ่นคุมงานเองนะครับนี่ <laughs> เฮ็ดเองบ่ครับลงมือเองบ่ ธรรมดาเก่งคัก เพื่อ เพื่อเพื่อแฟนๆครับผม แฟนๆเสียงวิหคครับผม ไรนี่บ่ผิดหวังแน่นอนแม่นาคพระโขนงภาคไหนครับนี่ ภาคพิเศษบ่หรือ <laughs> ภาคพิเศษครับ ภาคพิเศษภาคพิสดารพร้อมมาคือสิ <laughs> ใส่เทคนิคพิเศษครับวันนี้บ่ต้องห่วงสลิงก็มีแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นี่สลิง <laughs> แต่ผู้ใดสิเป็นผู้ขึ้นบ่จักคือกัน
แค่ทีบอกว่าสกุลอยู่ตรี
ว้าย คือว่าจ้างว่าแท้เนาะวัน นี่ครับกำลังเฮ็ดทำสีครับเฮ็ดทำสีเฮือนหน่อย
ไปเลยได้บอก
จากไฟเสียงสีอลังการคือเก่าครับ ไลฟ์ที่สี่สิบห้านี้
ใช่
เฮ็ด ถือคือว่าอ้าย ถือคือว่า ว่าว่า เฮ็ดมันถือได้เด้อ <laughs> อืม ฮะ จะเอาสืออีกส่วนหนึ่งที่ ส่วนหนึ่งว่าไรวะ
มันได้บ่ นี่ก็บ่ได้
เป็นไงผู้บ่ซื้อ เฮ้ให้ข้อยเบิ่ง
อันนี้มันสั่น
มันต้อง เดี๋ยวผมบ่ถนัดครับ หูหูมันบ่ถึง หูมันบ่ถึงวะ
สอดกันว่าได้เด้อบัดนี้ เริ่มสอดมันสอดไว้
ตอกบ่ได้แล้วมันงัดกัน เออบ่ถึงดี อืม เบิ่งครับพี่น้องบ่ถึงกัน บ่ถึงก็ใช้บ่ได้อะเนาะ ถ้าบ่เจียนี่ออก เจียออกจักหน่อยมันติดเหลือส่ำใดก็ เจียออกส่ำนั้นตัดออกส่ำนั้นแหละ ก็สิเข้าไปอีกแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ล่ะ มันแม่นอยู่บ่
ใส่คนละอย่างกันเลย
ตัด ตัดเข้าไปก็สิ บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะ
ตัดบ่
ก็ ตัดเข้าไปก็
กล้าตัดบ่
ย้านบ่แม่นติ เอามัน
ใส่กับอันนั้นได้อยู่พอดี อันนี้ฮู้บ่คือ แต่มันอะไร
มันคนละบริษัทเว้ยก็เนี่ย <laughs> ผมบ่รู้คือกันเดะ คนละบริษัทมัน ใช้กันยากเกินนะครับผม อันนี้เพิ่นซื้อทัดมาใหม่ครับนี่ มันก็ซื้อมาคนละหม้องเนาะ จ่อยก็จ่อยใหม่ทัดมันทัดเก่าหวานมันก็เลย มันก็เลยเข้ากันยากแหน่จักหน่อย ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็ได้แปลงเอาแหล้ว เฮ็ดแบบใดล่ะ ใส่หัวลองเบิ่งดูอาจารย์ หมุนมาเบิ่งมาเบิ่งถ้าอาจารย์มือ นี่ครับเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งครับนี่ อาจารย์แม็ก แม็กคนหลายเมียครับผมนี่ <laughs> เอ๊ะหายใจยากเพิ่นไหม อืม หายากเพิ่นไหมครับ นี่ ทีมงานอาจารย์ อาจารย์มือศิลป์เพิ่น คนที่ เครื่องเสียงบ่ทันติดตั้งอยู่ครับ กำลัง เคลียร์พื้นที่อยู่ เคลียร์พื้นที่ครับผม จากไฟแสงสีกำลังเฮ็ดครับ นี่ อันนี้แล้วละท่อนหนึงครับตัด เสียงมาใหม่ อาจารย์ อืม ได้บ่ล่ะอ้าย
แล้วดอกไล่ไปด้วย
มันสิมันสิเข้าบ่ล่ะ
อืม
อืม
นี่เบียง สองมิลพุ่นติ จ่อยมันสั่น
มันหลายเติบเด้ต้องพิจารณาซะก่อนเด้ นี่เฮ็ดแนวใดมันสิได้
ตัดไปแตก
อืม
แตกบ่
มันสิขาด ทีมงานไม่อยู่ไม่นอนครับคืนนี้สอดแจ้งโคโลเหมือนเดิม อย่าลืมว่าไล่มืออื่นเด้อ ข้อยก็สิเคลียร์พื้นที่ ที่ตั้งเครื่องเสียงกันเด้ นี่ทีมงานครับ ผมก็ไปแก้จากเพิ่งมาว่าหั่น สองเที่ยวอยู่ วัดเอ่อ บ้านดอนแคนครับ ผมก็บ่ค่อยสำบายปานใดแต่ว่าก็อยาก ถ่ายเบื้องหลังให้ แฟนคลับเสียงวิหคเบิ่งครับ เพราะว่า เพิ่น อยากให้ถ่ายให้เบิ่ง เบื้องหลัง
ใส่สองอัน
ใส่สองอันบ่เพิ่นใส่อยู่บ่
โอ้บ่ถึง
นี่ครับ เสียงดังแหน่จักหน่อย ของการทำงานครับ กำลังใส่หัวคิดปัญญาอยู่ครับนี่ <laughs> อีกจักหน่อยก็คิดออกแล้วครับ คิดบ่ออกว่าเอา เอาเหล้ามาเป๊กเนี่ย <laughs> ให้คิดออก ไม่เอาเปียกเรากันมามีความคิดเลยดิไอเดียมันจะเกิดเลยนะ คือจะ นี่ครับ สร้างไฟสร้างไฟเข้าไปไหนครับเอาได้ว่าครับนี่ไอ้สิเอาอันเอาลวดหอยเอาบ่ <laughs> โอ้ยไปซื้อมากกับใหม่เขาต่อใหม่พร้อมเว้ย ครับกำลังใส่หัวคิดอยู่ครับ อาจารย์แพ้ <laughs> คิดออกหรอวะอาจารย์แพ้ โอ้ เดี๋ยวเพิ่นก็คิดออกแล้วครับแล้วเพิ่นไปหาเป็กก็กัน จักหน่อย <laughs> นี่ผ้าส้มครับ ระบบแสงสีเสียงครับระบบ เครื่องเสียงก็คือเก่าครับ จวดคือเก่า เปิดขึ้นจวดจวดคือเก่าครับผมเครื่องเสียง นี่มีฮอดลูกตุ่มครับ ข้างหลังก็เปลี่ยนใหม่เลยครับสิเปลี่ยนเป็นฉากเลื่อนครับผม จาก เสียงหน้าหน่อย เลื่อนออกมาโอ้บอกเพิ่นเพิ่นสิฮู้จักอีกละ เดี๋ยวแต่ติดตามครับตอนไล่มื้อนะครับผม ว่าจะเป็นแนวไหน บ่สปอยแล้วครับมันสิบ่นุกนาน ครับ ฝากกดซับสไครบ์โปรด กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกระทืบไลค์ให้นำแน่ ช่องอาจารย์จ่อย แชแนล ครับผม ครับสวัสดีครับ